เตรียมเฮลั่น ไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือแคมเปญที่จะทำให้คนไทยทุกคนรู้สึกเป็น เจ้าบ้าน อย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทยหรือยัง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้เริ่มเปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่า Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า เชียร์ไทยในบ้านเรา อย่างเป็นทางการ จุดประสงค์หลักก็คือการรวมพลังคนไทยทั้งชาติให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักกีฬาและกองเชียร์จากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่จะมาร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา ในการแข่งขันครั้งนี้จะมีการชิงชัยใน ห้าสิบ ชนิดกีฬารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญทอง นอกจากนี้ยังมี สาม ชนิดกีฬาสาธิตที่จะมาสร้างสีสันและความตื่นเต้นได้แก่กีฬาทางอากาศ จานร่อนและชักเย่อและที่พิเศษสุดๆคือกีฬาส่งเสริมมูลค่าหนึ่งชนิดนั่นก็คือ เอ็ม เอ็ม เอ หรือศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดนครราชสีมาการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงศักยภาพของประเทศไทยในด้านกีฬาและการบริหารจัดการระดับโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสทองที่เราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ความเป็นไทยอันงดงามสู่สายตาชาวโลกอีกด้วย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอรรถกร ศิริลัทธยากรได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นมากกว่าการแข่งขันกีฬา เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่เหรียญรางวัล แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้เปิดบ้านต้อนรับนักกีฬาตัวแทนจากกลุ่มประเทศอาเซียน และเป็นการรวมพลังส่งต่อกำลังใจของคนทั้งชาติให้ถึงนักกีฬาทุกสนามแข่ง ท่านยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของแคมเปญ Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า เชียร์ไทยในบ้านเรา ว่าเป็นเสาหลักในการสื่อ อสารเพื่อดึงคนไทยทั้งประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราต้องการให้ทุกคนรู้สึกว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เป็นภารกิจของชาติที่ต้องทำร่วมกันไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศ ท่านคือ เจ้าบ้าน ที่ต้อนรับมิตรประเทศด้วยความอบอุ่นและส่งต่อรอยยิ้มแบบไทยๆและในขณะเดียวกันก็ร่วมส่งพลังเชียร์ให้นักกีฬาของเราอย่างเต็มที่ แคมเปญ Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า เชียร์ไทยในบ้านเรา ถูกออกแบบมาภายใต้ สาม แนวคิดหลักเพื่อกระตุ้นให้คนไทยทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้ ความเป็นเจ้าบ้านที่ดี Host Presence การใช้คำว่า สวัสดี ในชื่อแคมเปญสื่อถึงไมตรีจิตและเอกลักษณ์ไทยที่โดดเด่นเป็นสากลในขณะที่คำว่า บ้านเราตอกย้ำว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองเหมือนญาติสนิทมิตรสหาย พลังของการเป็นหนึ่งเดียว The Power of Unity เศร้าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่สนามแข่งขันที่บ้านหรือบนโลกโซเชียลมีเดียมาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้ดังกระหึ่มเป็นหนึ่งเดียวกันสร้างพลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรา ความรู้สึกเป็นเจ้าของ Sense of Ownership เศร้าการเชียร์นักกีฬาที่บ้านเราไม่ได้หมายถึงแค่การเป็นผู้ชมเท่านั้น แต่หมายถึงการเป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่เจ้าบ้าน ที่คอยดูแลภาคภูมิใจและส่งกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่บนแผ่นดินเกิดลองนึกภาพว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้แขกผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้มและความเต็มใจนั่นแหละคือความรู้สึกที่เราอยากให้ทุกคนสัมผัสได้ เพื่อให้แคมเปญนี้เข้าถึงคนไทยทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพ คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้วางแผนที่จะใช้เครือข่ายสื่อที่ครอบคลุมทุกช่องทาง Touchpoint ในชีวิตประจำวันของเราสร้างการรับรู้ในวงกว้างทั้งในเมืองและนอกเมืองครอบคลุมทั่วประเทศรวมถึงในประเทศลาวและสิงคโปร์นอกจากนี้ยังมีการจับมือกับสำนักข่าวออนไลน์ชั้นนำและบรรดากูรูอินฟลูเอนเซอร์ Youtuber ทั้งในวงการกีฬาและวงการอื่นๆเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่น่าสนใจและแสดงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ เตรียมพบกับคอนเทนต์สุดพิเศษผ่านสื่อกระแสหลักต่างๆรายการทีวีช่องหลักที่เข้าถึงคนไทยทั่วประเทศและกิจกรรมที่จะชวนทุกคนออกมาร่วมชมร่วมเชียร์และแสดงศักยภาพความเป็นเจ้าบ้านในแคมเปญ Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า พร้อมทั้งรับชมการถ่ายทอดสดที่จะส่งตรงสู่คนไทยทั้งประเทศและติดตามข่าวสารสำคัญผ่านเครือข่ายพันธมิตรทั้งหมดที่กล่าวมาเป้าหมายก็คือการทำให้คำว่า Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคนสร้างแรงบันดาลใจและสื่อสารถึงความร่วมมือร่วมใจในการเชียร์นักกีฬาไทยในศึกซีเกมส์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองเชียร์ไทยในฐานะเจ้าภาพ เตรียมตัวพบกับปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ การรวมตัวของเหล่าซูเปอร์สตาร์และผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศที่พร้อมจะผนึกกำลังเป็นกระบอกเสียงหลักเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นพลังเชียร์และพลังต้อนรับอันยิ่งใหญ่ที่สุดในการเป็นเจ้าภาพซีเกมของประเทศไทย การรวมตัวกันของศิลปินดาราและผู้ทรงอิทธิพลจากทุกวงการที่ทุกคนคาดไม่ถึงและไม่มีใครสามารถคาดคิดจะเห็นพวกเขาในแคมเปญเดียวกันรอติดตามชมเร็วๆนี้ ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมแสดงสปิริตอันยิ่งใหญ่ต้อนรับเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยความภาคภูมิใจและส่งเสียงเชียร์ให้กึกก้องไปทั่วภูมิภาคว่า Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า เชียร์ไทยในบ้านเราเพื่อทำให้การแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้เป็นมหกรรมกีฬาที่ประสบความสำเร็จสร้างความประทับใจและสร้างความทรงจำอันน่าภาคภูมิใจแบบไม่รู้ลืม ติดตามข่าวสารและกิจกรรมสุดพิเศษได้ทางเว็บไซต์ StadiumTH ดอท คอม และโซเชียลมีเดีย StadiumTH ทุกแพลตฟอร์ม แล้วคุณล่ะคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นเจ้าภาพซีเกมที่ดี มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยคุณคิดว่าประเทศไทยควรเน้นย้ำเรื่องใดเป็นพิเศษในการต้อนรับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ หรือคุณมีไอเดียอะไรที่จะช่วยให้แคมเปญ Sawasdee Sea Games สองพันยี่สิบห้า ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น อย่ารอช้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทยไปด้วยกัน